สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ฮ่องกงกับสมยิงทักทายเพื่อนทักทายเพื่อน แล้วแฟนคลับมีเยอะค่ะห้าคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพามาร้านอาหารแนะนำนะจ๊ะ เป็นร้านที่ลงในพันทิป อร่อยมาก ขอย้ำอร่อยมากนะคะ ชื่อร้าน kai kee Restaurant อยู่ตรง อยู่ตรงนาทาน แล้วก็มีอะไรให้กินบ้าง มีอันนี้ดูเมนูดูเมนู แบบ เมนูเวอร์ๆค่ะ แล้วเราก็วันนี้ที่สั่งมา สั่งมาเซตแรกก็คือนี้ สปาเกตตี้หอยเป็น จะบอกว่าไงนี่ตัวใหญ่มากอะกินหมดไปแล้วอะ หอยตัวเท่าฝ่ามือค่ะ จริงๆก็หอยเชลล์อะแล้วก็แล้วก็จะมีกุ้ง แล้วก็อันนี้หญิงสั่งหญิงสั่งเลยคะ
สปาเกตตี้ไว้
แล้วก็อันเนี้ยอันนี้อร่อยมาก
อะไรชีส
เป็นแบบผสม ผสมผสาน
หลายๆอย่าง
อยากจะบอกว่า สามจานสองร้อยเก้าสิบเหรียญ <laughs> คิดเป็นเงินไทยก็อื้อหือนะจ๊ะ แล้วก็อร่อยมาก ขอย้ำอีกที <laughs> ก็เลยอยากจะฝากมาบอกคนที่จะมาฮ่องกงค่ะบอกว่าใครจะมานะจ๊ะพกน้ำพริกมาแดกเอง สิบบาทอร่อยกว่า มื้อนี้นี่พันกว่านะจ๊ะ เหลือเท่านี้จ้ะ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะแพ็คดีไหม ถามเขาเขาบอกว่าถ้าเกิดจะแพ็คซื้อกล่องละอีกสองเหรียญ ก็เลยคิดว่าแพ็คกลับไปแล้วไม่แดกอย่าแพ็คดีกว่า ดังนั้นนะคะ ก็เลยแนะนำก่อนว่าร้านนี้ชื่อร้าน kai kee Restaurant ร้านที่พันทิปแนะนำพวกเราตามรอยรีวิวกันมาแล้ว อร่อยมาก อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อย่าลืมนะคะ ถ้าจะมาพกน้ำพริกมาเอง